ฉันยังต้องรอเคยต่อไปอีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม เฮ้ย มาแล้ว เฮ้อมาแล้วที ตัดไปตอนเข้าเมืองฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้าเวรแป๊บ เฮ้ยเข้าเวรแล้ว ยาว ใส่แว่นแป๊บ นี่ผมเปลี่ยนลุคใหม่แล้วนะคนดู เป็นไงหมอตายไหม แล้วนี่ก็เป็นชุดหมอใหม่ด้วยฮะ เผื่อคนงงๆว่าทำไมกลายเป็นชุดนี้ มองเผินๆมองไกลๆเหมือนชุดแอดมินเลยนะ <laughs> จริงๆ
นี่ไปอยู่ทะเลทรายต้องใส่ผ้าคลุมเลยอ่ะ
กันไงกันฝุ่นไงฮะ
ร้อนร้อน
เอากันกด
แดดมัน
<laughs> ใช่
ใต้สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
กิจกรรมกับเขาไหมเนี่ย
เห็นสรุปโอ้ยบิมเอ็กใครเอามาไหนว่าแอดมินแกล้งมันล็อกขนาดนั้นแล้วใครเอาไปได้ไง
อะไรฮะ
จักรยานหาย
จักรยานครับ
คุณหมอครับ
ครับผม
มาส่งผมหน่อยได้ไหมครับ
จักรยานหาย
ส่งที่ไหนครับ
เออ ลืมเบิกไอ้นี่เลย เบิกเนตรทุยไม่ใช่เบิกเนตรเดี๋ยวลืมเบิกรถ เบิกเนตรมาไงวะงง
ฟอร์จูนเจอไหม ซอมบี้หรือเปล่า
ผมว่าน่าจะซอมบี้แหละ
ใช่ฮะ เพราะว่ามัน คามุยบ่อยอะ
เดี๋ยวผมตะโกนแล้วบอกให้เขากัดลิ้นเลยก็ได้ครับ
โอ้กว่าจะล็อกได้โคตรดีเลยเลยฮะ
เหมือนกันเหมือนกันของผมด้วย
โอ้โหหน่วงอะหน่วง แล้วเขาให้ของอะไรมามั่งอ่ะ มันจะมีอยู่ช่วงนึงผมหลุดไปอ่ะ ไม่รู้ได้ครบเปล่าไม่รู้
มีแค่สเต็กสองแล้วก็เงิน15,000
อืมโอ้ มันถามมันคุ้มไหมมันก็
คุ้มเลยแหละ
พอได้อยู่ ใช่คุ้ม น่าจะคุ้มอยู่แหละ ตอนแรกผมนึกว่า
ไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งปะ
เออ ประมาณชั่วโมง
ไม่ถึงด้วยผมว่า
เออ
ประมาณครึ่ง
ผมว่าเขากลัว
40นาที 50นาทีนี่แหละ
เขากลัวไม่ไหวมั้งฮะ ก็เลย ตัดจากเที่ยงคืนมาเป็นนี่
ได้15,000สองรอบพอดี
ฟอร์จูนหาเคสอยู่เปล่า
ได้ ได้โกโปรนิดเดียวเองกะว่าจะโกโปรยาว
แลนแดงอ่ะ กระดาษแดงอะ
โถ โถถัง
ผมเจอ
อันนี้หมออะไรครับเนี่ย ฮัลโหลฮะ
ผมเหรอ
ใช่
อ๋อผมหมอใหม่ครับหมอมารี
หมอใหม่ ชื่ออะไรฮะ
ชื่อจามารีครับ
จามาริ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เปิดแล้ว ใจเย็นฮะ หมดแล้วนะ ชนะบัตรหมดแล้วนะ ใจเย็นนะ
ผมหมอใหม่บอกแค่หมอใหม่
<laughs>
หมอใหม่ตรงไหนอ่ะ
โถ อย่า
ตกเลยเนี่ย
อย่ามาพูดมั่วๆผมยิ่งไม่ค่อยรู้ด้วย หมอยิ่งเยอะๆไม่รู้ว่าคนไหนใหม่คนไหนเก่า
หมอเยอะจัดตรงนี้
ใช
ผมไปห่ยิบผำมาครับ
สรุปชื่ออะไรนะฮะ
ที่จามรีครับ
จามารี เรียกว่ามารีอย่างเดียวได้ไหมอะมันดูจำง่ายกว่า
ครับแล้วแต่เลยครับคุณไก่
ฮะ สวัสดีฮะหมอมารี
ครับผม
จำชื่อไม่ได้กันสักท
ทำไมฟังก็แปลกๆหมอมาลี
ี <laughs> อย่าคิดอย่างไงไม่ใช่คนนั้น
ไม่ผมไม่ตะโกนบอกแตกนะ
โอ้ผมสักพักผมก็จะลั่นปากเลยบอกเลยสวยพี่สวยเลยฮะ
กินข้าวแป๊บนึงนะ
โอเคฮะ
แป๊บนึง กระต่ายถอดรองเท้าหน่อย หายแล้ว
ผมจำไอ้นี่ไม่ได้อะการแต่งตัว ต้องรอให้เขา reskin ให้อย่างเดียวเลยว่าเลขที่อะไร
เออ กำลังจะเข้ามาถามเลยจะดูยังไงวะ
มันต้อง
ใครจะไปจำได้
ให้นะให้นายก reskin ให้ฮะ
ใครจะไปจำได้
ต้องให้แต่งใหม่ให้ เขาน่าจะให้แบบฟรีๆเลยเพราะว่าเราแค่มาดูเลขเฉยๆหรือเปล่าไม่รู้ ต้องลองไป DC ดูฮะ
ผมจำไม่ได้ทั้งตัวเลยดิ
ใช่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ว่าตอนแต่งผมไม่ได้กะจำไงกะให้ดูแบบเออ
ใช่คนที่จำนี่เขาต้องยังไงอ่ะ ผมไม่เข้าใจว่าคนที่จำได้นี่คือ ยังไง
อืมไม่รู้เหมือนกันฮะผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
มีคุณยูกิเขาจำได้
<laughs> ใช่คุณยูกิก็จำได้ แต่ผมเอาง่ายๆผมจำแค่โครงหน้าได้อย่างเดียวที่เหลือจำอะไรไม่ได้เลยฮะ
ใช่ผมจำแค่หน้ากับผมได้อย่างเดียว
ใช่ ไอ้คันรถไอ้50,000ชื่ออะไรนะผมลืมแล้วรถ อะไรนะฮะ ชื่อรถมันชื่ออะไรนะผมลืมว่า
จะไปให้ครับ
ไอ้คันไหนคอมเมนต์เหรอ
อะไรนะ
อ้าวหมอสตอจะไปวะ
แล้วแต่ผมไปก็ได้
เน่แน่
ไอ้รถไอ้รถคันนู้นไอ้รถคัน
แน่ไปด้วย
ไปเมากับลุงชูก้าหน่อย
นู้นน่ะ
ไอ้รถผมเหรอ
ใช่ใช่รถคันนู้นมันชื่ออะไรนะผมลืมว่า
เป็นพาโน
เซนทโน
แล้วเดี๋ยวผมไปเคสสอง
เนี่ยแหละฮะผมจะเอารถคันนั้นนะคนดูเซนทโนเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู
ผมไม่ไปแดนแดงแล้วนะ
ทำไมอะฮะ
แม่
คนโคตรเยอะเลย
อ๋อหน่วงใช่ไหม
ไม่โหลดเมื่อกี้
อะไรอ่ะอะไรอะผมได้โกโปรนิดเดียวเองอ่ะชนะเปล่า <laughs> ได้ได้ได้แค่ซัดลุงยูก้าอย่างเดียวเองอ่ะ
แบบตอนที่เปิดนะตอนที่เปิดเพลงหน้าตู้นะ
<laughs> นะ
ไม่ได้โกโปรไว้เลย
วางเลยครับ แบตจะหมด แบตเตอรี่จะหมด
เราเจอกันหลายครั้งแล้วเนี่ยคุณหมอรวยแล้วมั้ง
<laughs> ต้องถามเขาก่อนว่าเป็นซอมบี้หรือเปล่าหรืออะไร
ไอ้อีเวนท์ที่เกินใส่มั่ง
ไม่เขาบอกเขาหัวทิ่มจากตาเก็ต
อ๋อฉีดยาไหมฮะ
ครับ
ขออนุญาตใส่บินนะฮะ
ครับ
ทำไมพี่สาวเขาไม่ใส่เสื้อ พี่ชาย
เรียบร้อยฮะ
ใส่อยู่
พี่สาวแก้ผ้าไหม
เขาใส่อยู่ฮะ
ใส่อยู่คุณสายตาลามกเอง
เอาเหรอ
โอ้โห
อ๋อ
ไปขโมยจักรยาน
อย่าคิดนะหมอต่าย
<laughs>
ไม่น่ารักนะหมอต่าย
ฟุ้งฟิงด้วยนะจักรยานสีชมพูเลย <laughs> ทำไมเดี๋ยวนี้คนเขาขี่จักรยานกันฮะ
นั่นน่ะ
ไปทางไหนมีแต่จักรยานทั้งนั้นเลย
ช่างครับ
ประหยัดพลังงาน
ช่างครับเอ้ยช่าง
เซนโตโนเซนโตโนครับผม
หมอครับ หมอยูกิอยู่ไหมครับ
หมอยูกิเหรอ
ได้
ฮัลโหลฮะหมอยูกิอยู่ไหมฮะ เขาน่าจะไม่อยู่
ไม่อยู่ครับ
น่าจะไม่อยู่ฮะไม่อยู่ฮะ
เราไม่อยู่นานแล้วนะ
โอเคครับ
ใช่ มีอะไรหรือเปล่าครับเผื่อวันไหนเขาอยู่ผมจะได้บอกเขาให้
เป็นหมอกัน
เปล่าแค่มาหา
ไปแล้วเหรอศูนย์
อ๋อโอเคฮะ
แล้วหมอผมกำลังจะตุยอะหมอมีอาหารขายไหม
เดี๋ยวหมอมาหาย
อ่า
ต้องรอลุง
กระเป๋าอะไรฮะ
เดี๋ยวลุงก็มามั้ง
มันขายได้ไหม 3320ครับ
เรื่องผมอยู่ครับตลาดเรื่องผมอยู่
กำลังจะตุยแล้ว
เดี๋ยว
สาวแล้วตอนเนี้ย
กูจะให้320เลยล่ะ1320
เท่าไหร่ครับหมอ
อ่าแล้วแต่ศรัทธาเลยฮะ ID เอ้ยกระเป๋า300ฮะ โทษทีคลิปเพิ่มไปหน่อยฮะ
อ่ะแค่นี้แล้วกัน
ครับผม เป็นไงบ้างฮะกิจกรรม
ผมมาไม่ทันเลยดิ
ใช่ผมหน่วงมากเลยฝ่าผมจะได้เข้าผมแค่เล่นได้2-3 ครั้งนะ
ใช่ เขาบอกตีกันนัวเลยนี่
ใช่ฮะ บทจะเงียบก็เงียบเลยฮะ <laughs> โอเค
พอใจเยอะก็รับกันไม่ไหว
ใช่ มาทีเหมือนนัดกันอะเหมือนแกล้งหมอเหมือนหมอโดนรังแก
แบบเหมือนนัดกันตายอ่ะ
เออ คนดู เป็นไงครับ ถ้าใครสังเกตดีๆนะฮะ จะเห็นโปรไฟล์พื้นหลัง YouTube มาใหม่นะ เป็นไง ดูดีขึ้นไหมฮะ โอ้โห ไม่ได้ อันเก่านี่ประมาณกี่ปีได้แล้วอ่ะ 3-4 ปีได้แล้วมั้ง อันนั้นก็เลย ตอนนั้นผมยังไม่ค่อยมีพื้นฐานไง ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ไง ไม่มีแค่พื้นฐานตัดต่อนิดๆน้อยๆแต่ตอนนี้ โอ้โห ความรู้เต็มเลยฮะ เรื่องการตัดต่อ เคสอูจะไปให้ครับ ไป นี่คุณดูจะเห็น การรับเคสของผมเป็นครั้งแรก
มีเคสตรงแลนแดงด้วยนะครับ หมอรีอยู่ใต้สะพานหรือเปล่า
เมลอนเรารับหมอเพิ่มเปล่า เมลอนครับ
รับเพิ่มค่ะแต่ต้องรอผอมา
ใช่ฮะ เขาต้องให้ผอ.มา
นะครับเข้าหลังเที่ยงคืนครับผม
ครับผม
ใครอ่ะ
กูรอซื้ออยู่เนี่ย
เนี่ยลุงเอามาดิ
ดิ้นหน่อยฮะ ดุกดิกหน่อย แมปไม่โหลดอ่ะแป๊บนึงนะ ดิ้นหน่อยครับ
หมอ
ครับ เห็นคนสลบไหมอ่ะ
ตำรวจไม่อยู่ไม่ให้ผมเล่นเลย
โอเคให้แล้ว
เอา
เนี่ย มันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันเป็นจากสีแล้วมันต้องท้อนเลยอันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากช่วยผมก็สามารถโดเนทได้นะฮะ <laughs> จริงๆมันไม่ไหวแล้วมันควรอัพคอมอ่ะ ถ้าใครอยากโดเนทสนับสนุนก็ข้างใต้คอมเมนต์นะฮะ ฉีดยาไหมฮะ
ใส่บินเลยครับฉีดยาเลย
พี่ชายกระเป๋าอะไรอ่ะ
เลข16
เรียบร้อยฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ เฮ้ย เกือบโดนชน เกือบตุยแล้ว เกือบตุย ดูดิครับเมื่อกี้ปรับไอ้นั่นเต็มอ่ะมันจะตกแมปไหม เฮ้ยถึงว่าได้อยู่นะ แต่เราก็ค่อยๆขี่เราไม่จำเป็นต้องขี่เร็วขนาดนั้น เผื่ออุบัติเหตุแถวนี้ยิ่งนี่อยู่ด้วย
เธอยังมีใจ แต่ห่วงเธอมากกว่าสิ่งนั้น คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา